เป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างยิ่งเรื่องราวมีดังนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเกษียณจากจังหวัดกอร์โดบาปรากฏว่าถูกพบเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันเก้า เขาเพิ่งแต่งงานเมื่อวันที่ หก มีนาคม ในปีเดียวกันมีการทำให้ดูเหมือนว่าเป็นการฆ่าตัวตายทุกอย่างบ่งชี้จากหลักฐานที่ภรรยาคนใหม่ของเขาซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหานำเสนอว่าเขาอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนักในช่วงวันสุดท้ายเขาขังตัวเองเงียบไม่พูดคุยและดูเหมือนกังวลอย่างมากในเมืองกอร์โดบาประเทศอาร์เจนตินาที่เงียบสงบ คู่รักที่เพิ่งแต่งงานกันดูเหมือนกำลังใช้โอกาสที่สองของความรักฆวนมานูเอล วิยันบาอายุ หกสิบสอง ปี และเมตาซูซานาอากุยาอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้ ซึ่งความแตกต่างของอายุไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นข้อได้เปรียบของฝ่ายหญิงแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อฆวนมานูเอลหายตัวไปอย่างกระทันหัน และภรรยาที่ดูทุกข์ใจไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจเราขอเชิญคุณติดตามไปจนจบวิดีโอนี้ ซึ่งเราจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าตกใจของความทะเยอทะยาน และการทรยศคดีของเมียตาซูซานาอากุยาทุกวันเราอยู่ท่ามกลางความชั่วร้าย เราเห็นด้านมืดที่สุดของพฤติกรรมมนุษย์ความทุกข์ที่เกิดจากบุคคลหนึ่งต่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสังคมของเราในฐานะนักสืบคดีอาชญากรรมเราจะเจาะลึกด้านมืดของมนุษยชาตินำเสนออาชญากรรมที่ชั่วร้ายที่สุดและพยายามเข้าสู่จิตใจของผู้ที่ก่อเหตุอันน่าสยดสยองฉันคือฆวนกาโลสและวันนี้ฉันนำเสนออีกหนึ่งคดี เมรตาซูซานาอากูยาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในอาร์เจนตินา มีข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของเธอน้อยมากยกเว้นว่าเธอเคยใช้ชีวิตคู่และมีลูกสาวสองคนจากความสัมพันธ์นั้นต่อมาเธอแยกทางกับคู่ครองและลูกสาวอยู่ในความดูแลของเธอเมตาคลุกคลีด้วยความงามทางกายและบุคลิกที่น่าดึงดูดซึ่งตามคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีพลังในการยั่วยวนอย่างไรก็ตามต้องชี้แจงว่าเธอไม่ใช่สาวเซ็กซี่จัดจ้านในทางกลับกันเธอสวยแบบคลาสสิกไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งมากไม่แต่งหน้าจัดและมีท่าทีสงบ สิ่งที่ไม่ชัดเจนคือความซับซ้อนที่น่าสะพรึงกลัวในความคิดของเธอเสน่ห์และความมีน้ำใจช่วยให้เธอดึงดูดผู้คนรอบตัวและเธอรู้วิธีทำให้ผู้อื่นรู้สึกเห็นใจเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองต่อหน้าเพื่อนผู้หญิงเธอแสดงตัวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต่อสู้เพื่อเลี้ยงดูลูกสาวสองคนทำให้ได้รับความเห็นอกเห็นใจอย่างรวดเร็วและมักมีคนนำของขวัญมาให้เพื่อปลอบใจหรืออาสาดูแลลูกสาวเมื่อเธอต้องออกไปข้างนอก ส่วนกลยุทธ์กับผู้ชายจะแตกต่างออกไป เธอนำเสนอตัวเองเป็นแม่ที่ทุ่มเทให้ลูกสาวจนลืมตัวเองและความรักตามที่คาด ผู้ชายจะเริ่มตามจีบและเสนอความช่วยเหลือตั้งแต่ซ่อมประตูไปจนถึงให้เงินความสามารถในการนี้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆตลอดหลายปีและเธอไม่ลังเลที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการแต่ในบางจุดดูเหมือนว่าเธอเบื่อชีวิตแห่งการพิชิตชั่วคราวและอยากเปลี่ยนทิศทางชีวิตของตัวเองและลูกสาวในการแสวงหาความมั่นคงเธอตั้งเป้าที่จะพิชิตฆวนมานูเอลวิยันบาเจ้าหน้าที่ตำรวจเกษียณจากกอร์โดบา ควรแยกทางกับภรรยาและเป็นพ่อของลูกสี่คนที่อาศัยอยู่กับแม่ชายที่โดดเดี่ยวคนนี้ไม่อยากเชื่อว่าคนอย่างเมรตาซึ่งอายุน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีจะสนใจเขาการเดทและการพูดคุยทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นและในไม่ช้าพวกเขาตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบในกอร์โดบาชื่อริโอเซกุนโดพวกเขาตั้งรกรากพร้อมกับลูกสาวของเมรตาและชีวิตดูเหมือนดำเนินไปด้วยความกลมกลืนต่อหน้าทุกคนเมรตาดูแลความเป็นอยู่ของสามีและลูกสาวบ้านดูเหมือนดำเนินไปด้วยความสามัคคีแต่เธอบอกคนว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดในใจ เพราะถึงแม้จะอยู่ด้วยกันและเป็นคู่รักในทางพฤตินัยเขายังคงแต่งงานอยู่ตามที่เล่าต่อกันมา เธอบอกว่ามันไม่ยุติธรรมที่ต้องถูกตีตราว่าเป็นอีกคนเมื่อเธออยู่เคียงข้างเขาทุกวันในตอนแรกคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนัก แต่เธอทำให้เขาต้องนึกถึงทุกวันว่าเธอไม่พอใจกับบทบาทรองในชีวิตของเขาเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มกระบวนการหย่าร้างอย่างไรเพราะเรื่องกฎหมายไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดแต่เมรตาคำนวณทุกอย่างไว้แล้วและจัดการเร่งรัดขั้นตอนผ่านญาติที่เป็นทนายความเมื่อคนกลายเป็นชายโสดในวันที่ หก มีนาคม สองพันเก้า พวกเขาแต่งงานกันไม่กี่วันต่อมาควรทำประกันชีวิตมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เปโซอาร์เจนตินาซึ่งในสมัยนั้นเทียบเท่าประมาณ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์โดยมีเมนรตาเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียวในขณะเดียวกันเธอดูพอใจกับบทบาทภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายและดูมีความสุขมากกว่าปกติ ควรรู้สึกสดชื่นและเต็มไปด้วยความหวังในความสัมพันธ์และการดำเนินไปอย่างดีของครอบครัวเพราะลูกสาวของเมรตาแสดงความรักต่อเขาแม้ว่าช่วงหลังพวกเธอจะไม่ค่อยพูดคุยกับเขาเพราะเมรตาบอกว่าเขารำคาญเมื่อกลับมาเหนื่อยและ ส่งให้เด็กๆไปเล่นที่อื่นอย่างไรก็ตามเบื้องหลังภาพลักษณ์นี้ทุกคนในเมืองรู้บางอย่างที่ควรไม่รู้ความลับที่ทุกคนพูดถึงคือความสัมพันธ์ลับๆที่เมรตามีกับคนขับแท็กซี่ที่อายุน้อยกว่าสามีมาก โดยที่ควรไม่รู้เธอพาชายคนนั้นมาที่บ้านและข่มขู่ลูกสาวไม่ให้พูดชายคนนั้นชื่อวอลเตอร์กุสตาโวโตเรสอายุ สามสิบเก้า ปีและในช่วงกลางปี สองพันเก้า เขามีความสัมพันธ์นอกสมรสกับเมรตามาหลายเดือนคืนวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันเก้า ความสงบสุขแตกสลายเมรตาไปที่สถานีตำรวจริโอเซกุนโดเพื่อแจ้งว่าสามีของเธอหายตัวไป เธอมาถึงในสภาพตื่นตระหนกตามคำบอกเล่าของเธอควรออกไปสูบบุหรี่แต่ไม่กลับมาเธอพยายามโน้มน้าวตำรวจว่าสามีของเธอตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนักเพราะดูเหมือนว่าเขาสูญเสียสมรรถภาพทางเพศเธอแนะว่าบางทีเขาอาจจะหนีไปเพื่อฆ่าตัวตายเพราะเขาเอปืนจากบ้านไปด้วยการหายตัวไปของควรซึ่งเป็นอดีตตำรวจที่เพื่อนร่วมงานรักดึงดูดความสนใจของทางการทันทีพวกเขาเริ่มปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่โดยใช้สุนัขดมกลิ่นและโดรนในช่วงวันต่อมามีการค้นหาหลายครั้งในพื้นที่ต่างๆขณะที่เมรตาดูเศร้าและกังวลเกี่ยวกับการหายตัวไปของสามี ครอบครัวและชุมชนร่วมมือกันค้นหาควรแต่ความทุกข์ในวันนั้นจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเมื่อสายนิรนามนำไปสู่การค้นพบร่างของเขาที่ถูกปกคลุมด้วยผ้าปูที่นอนและกิ่งไม้ในพื้นที่ชนบทในหมู่บ้านใกล้เคียงรายงานชันสูตรศพระบุว่าควรถูกยิงที่ท้ายทอยและถูกตีอย่างแรงที่หลังซึ่งบ่งชี้ว่าเขานอนหลับหรือหมดสติในขณะที่เสียชีวิตสิ่งนี้ทำให้สมมติฐานของเมรตาที่พยายามทำให้ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่นั้นถูกตีตกทันที ทางการพิจารณาความเป็นไปได้หลายอย่างในตอนแรกสงสัยว่าเป็นการแก้แค้นเนื่องจากประสบการณ์หลายปีของเขาในการจับกุมอาชญากรแต่ไม่มีหลักฐานสนับสนุนแนวสืบสวนนี้ขณะที่ความตกตะลึงครอบงำชุมชนเพื่อนและครอบครัวของควรที่จมอยู่ในความโศกเศร้าเน้นย้ำถึงความดีของเขาและความปรารถนาที่จะเกษียณอย่างสงบ ส่วนเมรตาดูเหมือนจัดการกับสถานการณ์ในฐานะภรรยาที่โศกเศร้าซ่อนตัวอยู่ใต้หน้ากากของความเศร้าเมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์และเมรตาได้รับเงินประกันชีวิตและเงินบำนาญของสามีพฤติกรรมของเธอเริ่มเปลี่ยนไป แม้ว่าในตอนแรกเธอจะดูจมอยู่ในความโศกเศร้าแต่ต่อมาเธอดูมีพลังมากขึ้นและความสัมพันธ์กับพ่อของลูกสาวของเธอก็ดีขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้กลับไปอยู่ด้วยกันและเธอยังคงคบกับวอลเตอร์การสืบสวนที่ดำเนินไปนานกว่าสองปีรวบรวมหลักฐานที่ชี้ชัดจนในที่สุดเมรตากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยองเพื่อนบ้านชื่อเฮอร์มิเนียลีอันกลายเป็นพยานสำคัญในคดีนี้ด้วยข้อมูลเกี่ยวกับเสื้อผ้าของควรเธอให้การต่อตำรวจว่าเห็นเขาสวมเสื้อผ้าสีเข้มในวันที่เขาคาดว่าหายตัวไปขณะที่เมรตาอธิบายว่าเขาสวมชุดอื่น คำอธิบายของเฮอร์มิเนียตรงกับเสื้อผ้าที่ตำรวจพบในร่างของควรและรายละเอียดที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้ทำให้คำให้การของเมรตาน่าสงสัยสิ่งที่ยิ่งน่าสงสัยสำหรับทางการคือตามคำบอกเล่าของเฮอร์มิเนียควรสวมเสื้อผ้านั้นสองวันก่อนที่เมรตาจะแจ้งความว่าเขาหายตัวไปนอกจากนี้เพื่อนบ้านยังเผยว่าเมรตาสารภาพว่าเธอไม่ได้รักสามีและแต่งงานเพื่อผล ประโยชน์ทางการเงินข้อมูลนี้ยิ่งเพิ่มความสงสัยเกี่ยวกับเจตนาที่แท้จริงของเธอ ในระหว่างการสืบสวนพบว่าเมรตาเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียวของประกันชีวิตของควรซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมการสืบสวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับระหว่างเธอกับคนรักกลายเป็นจุดศูนย์กลางของคดีนักสืบพบว่าเมรตาคบกับวอลเตอร์ก่อนแต่งงานกับควรและเมื่อสืบลึกขึ้นพบข้อเท็จจริงที่น่าตกใจในเดือนมกราคม สองพันเก้า ตำรวจชนบทพบคู่รักเปลือยกายมีเพศสัมพันธ์ในรถและจากการสืบสวนพบว่าเป็นเมรตากับวอลเตอร์คำให้การจากหลายคนยืนยันว่าพวกเขาเห็นทั้งคู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม และลูกสาวของเมราตายังระบุว่าเมื่อคนไม่อยู่วอลเตอร์จะมาที่บ้านและจูบกับแม่ของพวกเธอซึ่งเผยให้เห็นการหลอกลวงนี้นอกจากนี้บันทึกโทรศัพท์แสดงถึงการสื่อสารอย่างต่อเนื่องระหว่างคู่รักทั้งก่อนและหลังการหายตัวไปของคนด้วยหลักฐานที่สะสมมากขึ้นนักสืบขอหมายค้นบ้านของเมราตารถของเธอและบ้านของวอลเตอร์ระหว่างการตรวจค้นผู้เชี่ยวชาญพบรอยเลือดในห้องน้ำของทั้งสองบ้านและในรถฟอร์ดเคของเมราตาซึ่งตามหลักฐานถูกใช้ในการขนย้ายร่าง การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากตัวอย่างที่เก็บได้ในบ้านทั้งสองและในรถยืนยันว่าเลือดเป็นของควรนอกจากนี้นักสืบยังพบปลอกหมอนที่เหมือนกับที่คลุมศีรษะของเหยื่อซึ่งเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่เชื่อมโยงเมราตากับอาชญากรรม อัยการจากอันตากราเซียซึ่งรับผิดชอบคดีนี้สรุปว่าแรงจูงใจของการฆาตกรรมคือความต้องการรับเงินประกันชีวิตและตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเป็นตัวกระตุ้นเหตุการณ์เขาคิดว่าควรอาจค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาและวอลเตอร์หลังจากนั้นเขาประกาศว่าเขาจะยุติการแต่งงานและตัดความสัมพันธ์ทางการเงินซึ่งอาจทำให้เมราตาตัดสินใจกำจัดเขานอกจากนี้ยังทราบว่าเมื่อเมราตาพยายามเรียกเงินประกันชีวิตบริษัทบอกว่าไม่สามารถจ่ายได้หากไม่พบร่างเพราะไม่มีอะไรยืนยันว่าคนเสียชีวิตสถานการณ์นี้ยิ่งทำให้เกิดการคาดเดา โดยเฉพาะหลังจากสายนิรนามที่แจ้งตำรวจเกี่ยวกับที่ตั้งของศพด้วยหลักฐานที่สะสมมาในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเอ็ด มากกว่า สอง ปีหลังจากคดีที่สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นตำรวจจับกุมเมราตาและวอลเตอร์โดยตั้งข้อหาฆาตกรรมคดีนี้ล่าช้าเกือบ สาม ปีต่อมาในปี สองพันสิบสี่ การพิจารณาคดีเริ่มต้นที่ศาลอาญาที่สองลูกสี่คนของควรจากภรรยาคนแรกเป็นโจทก์เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับการเสียชีวิตอันน่าสลดของพ่อทนายความที่เป็นตัวแทนของพวกเขาคาร์ลอตนายีชัดเจนว่าแรงจูงใจคือเรื่องเงิน แต่แย้งว่าเมราตาต้องการกำจัดชายที่เธอไม่เคยรักและแต่งงานเพียงเพื่อให้เขาโอนทรัพย์สินให้แรงจูงใจในการฆาตกรรมได้รับการยืนยันในระหว่างการสืบสวนหนึ่งคือการรับเงินประกันชีวิตที่เธอเป็นผู้รับผลประโยชน์และสองคือการยุติความสัมพันธ์ที่เป็นทางการที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนความรักและความผูกพันรวมถึงรับผลประโยชน์จากเงินบำนาญนั่นคือแรงจูงใจในการฆาตกรรมและเป้าหมายคือการขอโทษสูงสุด ในระหว่างการพิจารณาคดีอัยการทำการจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าระหว่างคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันเก้า และเช้ามืดของวันที่ สิบหก ควรนอนหลับบนเตียงคู่หมดแรงหลังจากทำงานเป็นยามรักษาความปลอดภัยโดยไม่รู้ว่าเขาจะไม่ตื่นขึ้นอีกเลย คาดว่าเมราตาพร้อมด้วยวอลเตอร์เข้าไปใกล้ควรจากด้านหลังโดยใช้ปืนรีวอลเวอร์ขนาด สามสิบสอง มิลลิเมตร ยิงที่ท้ายทอยคนทรมานอยู่ครู่หนึ่งก่อนเสียชีวิต จากนั้นผู้ต้องหาใช้เวลาคลุมศีรษะเขาด้วยปลอกหมอนเพื่อป้องกันคราบเลือดในรถแล้วลากร่างของเขาไปที่ท้ายรถฟอร์ดเคและนำไปยังที่ที่พบร่างในภายหลังขณะที่การค้นหากำลังดำเนินอยู่ชายนิรนามโทรแจ้งตำรวจเกี่ยวกับที่ตั้งของศพแม้ว่าจะดูแปลกที่คนร้ายจะแจ้งตำแหน่งของเหยื่ออัยการกล่าวว่าในกรณีนี้การโทรนั้นสมเหตุสมผลเพราะต้องพบร่างของควรเพื่อที่เมราตาจะได้รับเงินประกันชีวิต ซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญในคดีคำให้การเผยให้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของเมราตา ความสามารถในการลงมือโดยไม่รู้สึกผิดและความเย็นชาของเธอทำให้ทั้งนักสืบและคณะลูกขุนตกตะลึงข้อมูลจากการสืบสวนยืนยันว่าแรงจูงใจของการฆาตกรรมชัดเจน รับเงินประกันชีวิตที่เมราตาเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียวและยุติความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์มากกว่าความรัก แม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรงแต่ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสองอยู่ในห้องนอนเมื่อมีการยิงความแม่นยำและการวางแผนล่วงหน้า ของการกระทำยืนยันการมีส่วนร่วมของทั้งคู่ในอาชญากรรมแม้เผชิญหน้ากับโทษจำคุกตลอดชีวิตเมราตายังคงแสดงท่าทีเย็นชาและเฉยเมยในระหว่างการพิจารณาคดีและเมื่อถึงคราวพูดต่อหน้าผู้ที่อยู่ในศาลเธอยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์และรักสามีของเธอ ส่วนวอลเตอร์ก็ใช้สิทธิ์ในการพูดเพื่อปฏิเสธความผิดอย่างไรก็ตามในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบสี่ ทั้งเธอและคนรักถูกตัดสินว่ามีความผิดในการฆ่าคนมานูเอล วิยันบาอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจกอร์โดบาในกรณีของเมราตาซูซานาอากูยาอายุ สามสิบเจ็ด ปี ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาด้วยความสัมพันธ์และการซุ่มโจมตีส่วนวอลเตอร์กุสตาโวโตเรสอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งในตอนแรกถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดถูกคณะลูกขุนพิจารณาว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมที่ไม่จำเป็นซึ่งเป็นข้อหาที่เบากว่าและถูกตัดสินจำคุกเพียง ห้า ปีครึ่งในข้อหาปกปิด ดังนั้นน้ำหนักของโทษทั้งหมดจึงตกอยู่ที่เมราตาซึ่งสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อควรแต่เลือกที่จะพรากชีวิตเขาเพื่อเงินผู้หญิงคนนี้ถูกผูกมัดด้วยคำให้การและหลักฐาน รวมถึงการโทรศัพท์ระหว่างผู้ต้องหาและการตรวจพบรอยเลือดในบ้านของทั้งคู่ศาลอาญาที่สองของกอร์โดบายังสั่งให้เมราตาจ่ายค่าชดเชย เก้าหมื่นเจ็ดพัน เปโซอาร์เจนตินาเทียบเท่าประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในสมัยนั้นสำหรับความเสียหายทางจิตใจแก่ลูกๆของควรและยึดบ้านและรถยนต์ของเธอ แม้ว่าเมราตาจะได้รับโทษสูงสุดแต่ทั้งอัยการและโจทก์ไม่พอใจกับโทษของวอลเตอร์จึงยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงซึ่งให้เหตุผลแก่ฝ่ายต่างๆโดยสั่งให้วอลเตอร์ถูกพิจารณาคดีใหม่ในฐานะผู้มีส่วนร่วมในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาด้วยการซุ่มโจมตีอย่างไรก็ตามจากแหล่งข้อมูลที่ตรวจสอบไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีใหม่ความซับซ้อนของคดีเมราตาและควรทำให้สังคมในจังหวัดกอร์โดบาตื่นตระหนก ซึ่งในขณะนั้นไม่ค่อยพบเจอคดีที่เกี่ยวข้องกับแง่มุมที่ซับซ้อนของความสัมพันธ์มนุษย์เช่นการทรยศความโลภ และความเปราะบางของความรักที่ไม่เคยมีอยู่จริงเรื่องราวของเมราตาซึ่งเลือกผลประโยชน์ทางการเงินมากกว่าความซื่อสัตย์ต่อสามีเป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสะพรึงกลัวว่าบางคนสามารถข้ามเส้นจริยธรรมและศีลธรรมเมื่อถูกผลักดันด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวแต่เธอก็ไม่ได้คิดถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของลูกสาวตามที่ทราบลูกสาวทั้งสองไปอยู่กับพ่อซึ่งแยกทางกับเมราตาหลังจากที่เธอขโมยเงินประมาณ สองพัน ดอลลาร์ตามสื่อในกอร์โดบาอาชญากรรมนี้ไม่เพียงพรากชีวิตของควรแต่ยังส่งผลกระทบต่อลูกๆและครอบครัวของเขายังไม่อาจแก้ไขได้ทิ้งร่องรอยของความเจ็บปวดและความสับสนการดำเนินคดีเผยให้เห็นความสำคัญของหลักฐานและคำให้การในการแสวงหาความยุติธรรมแม้จะไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์การเชื่อมโยงของหลักฐานและการวิเคราะห์อย่างละเอียดทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะเป็นหนทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความยุ่งยาก ตอนนี้คุณรู้รายละเอียดทั้งหมดของคดีนี้แล้วเราอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรคุณคิดว่าโทษที่เมราตาได้รับนั้นยุติธรรมหรือไม่คุณพอใจกับโทษที่เบากว่าสำหรับคนรักของเธอหรือคิดว่าเขาควรถูกพิจารณาคดีใหม่เพื่อรับโทษที่หนักกว่านี้ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์และนี่คือการสืบสวนอีกหนึ่งคดีคุณคิดอย่างไรกับคดีวันนี้เราอยากอ่านความคิดเห็นของคุณเพราะความเห็นของคุณเกี่ยวกับคดีมีความสำคัญมากสำหรับเราอย่าลืมแสดงความเห็นด้วยความเคารพสูงสุดทั้งต่อเหยื่อและผู้ชมคนอื่นๆและเราจะอ่านความเห็นของคุณก่อนที่คุณจะไปอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกหากคุณยังไม่ได้สมัครและแชร์วิดีโอนี้หากคิดว่ามีคนที่คุณรู้จักอาจสนใจแล้วพบกันในการสืบสวนคดีอาชญากรรมครั้งต่อไปลาก่อน